โอ
เพราะนี่ไงสามสหายสี่สหายนี่
้ มาดากัสการ์
ถ่ายรูป ถ่ายไหม
ยีราฟ
นี่ไงถ่ายรูปมาดากัสการ์แล้ว
เดี๋ยวถ่าย
สวย
ขี่รอบนึงก่อนก็ได้
ๆฮะ
ขี่ไปรอบนึง
ขี่รอบนึง
ขี่ไปเลย
อ๋อ ขี่ดูก่อนใช่ไหม แล้วค่อยหาที่แวะ สิงโต โอ้นี่แรดขาว
คนเยอะเลยวันแม่วันนี้วันแม่นะคะปี63พาเด็กๆมี ป้าเอมมี่มีแม่อันดามีหมูอ้วนอันดาแล้วก็มีพี่เอมมี่ด้วยนะไหนยิ้มสิ มา แล้วก็แม่
ไม่มี
เนี่ย
เปิดแบบว่าคนจะได้มาไม่ได้
แม่แฟนเป็น
กำลังขี่รถกอล์ฟ
แต่ปาก โอ้นี่ฟลามิงโก้
หน้าแม่บานมากเลย
อ๋อฟลามิงโก้ นั่นน่ะ ตรงนี้ก็เยอะเลย
กล้องทำไมหน้าบวม
อยู่คนแรกไง
ไปทางไหนนี่
หน้าบ้าบวม
ไปนู่นหรือไปนี่ไปนู่น
ไอ้ลิง
ไปได้
ไอ้ดูเลย
บนขึ้น
เอามีลูกด้วย
ไหนไหนนี่
กับลูก
มีลูก
สวัสดีครับวู้ฮู้ ไอ้ตัวไหนที่มันลงไปเสือเนี่ยที่มันไปข้างล่างอ่ะ
ข้างบนนั้นมีเสือ เสือมันอยู่ข้างบน
บน ขึ้นข้างบน
เสือกิน ลูกก็ทำเสร็จหรือยัง รอบก่อนมายังไม่เสร็จ นั่นน่ะตรงอ๋อนั่นน่ะเขาให้ขึ้นไปแล้วนี่
นี่ไงยีตรงยีละ
ตรงจะเหลือไอ้ยีราฟอ่ะข้างบนอ่ะ
อ่า ก็มีซุ้มตั้งนานแล้วนะ
มันซ่อม
เออใช่มันตอนหนูมา
ซ่อม
อ๋ออันนั้นทางเมื่อกี้มันทางนี้
เขา
แปนแปน
เข้าไป
แปนแปน
เอาขึ้นภูเขาแล้ว
โอ้นี่ไฮยีน่านี่มีอยากดู
นี่ไง
นี่ไงแล้วมันกระโดดข้ามมาเป็นไงวะโหน่าดุอ่ะ
อู้
ดุมากอ่ะอุ้ย
อุ้ย
ไอเรื่อง
น่ากลัวว่ะไลออนคิง
เอ้ย
เฮ้ยเสียงดังอย่างนี้
ดู
มีอย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์มันกระโดดมาไม่ได้หรอกมันตกกระโดดมา
ไหนไหนมา ไหนดูคนกลัวไฮยีน่าไหนหน้าคนกลัวไฮยีน่า
โอ้แต่หน้ามันเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เนี่ยเหรอ
ดุเหมือนกันนะ ไอ้หน้าพันจุด
วันนั้นมามันนอนอยู่ไม่เห็นหน้า
มันจะชอบร้องคือมันเด็ก
ถ่ายรูปอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ
ไฮยีน่าไฮยีน่า
ไป
ไปแล้ว
ไปแล้วนะจับด
อ้าว
ีๆเวลาจะออกตัวให้สัญญาณ
อ่า
ไปแล้ว
นู่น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 เสือเสือ
วันนี้รถเยอะแยะเลย
อันนู้นอยู่ไอรออยู่ในนู่น
ไหนเหรอ
นู่นในนู้นเสือลายพัดกร
เสือและทักบัว
นี่นี่นอนแต่ไอ้ตัวเล็ก เห็นไหม
นู่นนู่นอยู่ในนู้น
ตัวอะไร
แอ
เห็นเสือเปล่าไม่เห็นอันดาไม่เห็น
มองไม่เห็น
เสือโคร่งอินโดจีนอ๋อนี่ตัวเล็กไม่ใช่เสือโคร่งมังกรเสือโคร่งมังกรตัวใหญ่
อันนี้เขามาดูยีราฟกันรถจอดเต็มเลย
เดี๋ยวเราค่อยมา ไปแล้วเอาซิ่งจับดีๆนะ
เอาดีๆ
จับดีๆนะ
เราเที่ยวสวนสัตว์
นี่ไง ดูนกดูอะไรเนี่ย
อัน
อันนี้กรงอะไรกระรอก
ตัวเราตกไปนะคะซึ่ง
แก้ว
มาก
นี่เป็นนกแก้ว นก
แล้วอยู่เขาแมว
เดิน
เรื่องจับแบบ
มาดู
จับไม่ให้มันขยโยกขยเยง
ไว้ในไงที่ตัวแกนในขาน่ะเดินก่อนแพงนะชุบ กัน การแสดง
เฮ้ยนี่คือเสา
อันนี้อะไรกาแฟสดโอ้
เบิร์ด เป็นไอเนี่ยกรงนกยักษ์กรงนกใหญ่
กลุ่มนก อันนี้กลุ่มนก
บรรยากาศคนเยอะเลย คนเยอะเลย
อยู่
วันนั้นมหาวิชาไม่ค่อยมีใคร คนไม่เยอะเพราะมันไม่ใช่วันหยุดไง
เทศกาล
วันธรรมดา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วดักก็ต้องคนว่างๆ นี่ตัวอะไรนี่
เอาดูไว้ว่าอยากแวะตรงไหนโอ้อันนี้คือช้างไหนช้างช้าง
โกงใหญ่อ่ะ
ช้างช้างช้างไหนอันดาดูช้างลูกเห็นช้างไหม
นี่อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
อันดาเห็นช้าง elephant ไหม
เฮ้ยลูกหัวไม่ได้เหรอ
ฮะ
ลูกหัว เออแม่มีคนขี่บนข้างหลังอ่ะ
อะไร
ช้างร้องอย่างนั้นเหรอ
อ้าว เขาไม่ขึ้นไปเหรอ
ขึ้นไปสิ
ไปได้นี่
ก็ขึ้นไง
<laughs>
เสืออยู่ข้างบน
อ๋อนี่มี adventure นี่เล่นโหนสลิง
ถ้ายิงรถคันนั้นเข้าไปถัง
ยังไงสระน้ำ มีงูด้วย ไปเอากิบบอนที่ไหนล่ะนี่
ขี่รถกอล์ฟเที่ยวป่
นี่ไงกี่ตรงนี้ลง
เหมือนน้ำตกอะตรงนั้นอะ
า ขี่รถกอล์ฟเที่ยวป่า
บู น
โอ้โห มีแบบ
อากาศดีมาก
อันนี้คืออะไร
อะไรนี่กรงนกน้ำอ๋อนี่ไง
เอานี่ไงเขาลงมาจากทางออกไปสิ
อืม ใช่ป่ะ
ตรง
อ่ะ
แต่มันเป็นทางออก มีบ้านเหตระกูลด้วยนะ อ้าวมีคนมาด้วย
ถอยพี่ก้อง
มีคนมา
มาเล่นมาเลย
น่าจะไปทางนั้นหรือเปล่าแต่ว่า ไม่นะ
ออกไปเลยดีกว่า
อ๋อเขาไม่ให้ไป เขาไม่ให้ขึ้นเขาไม่ให้ขึ้น
ทางเราลงมาเมื่อกี้ไง
เดินรถทางเดียว อ้วนเดินเองสิอ้วนเดินเองได้ไหมสิ ไม่ไหวดูพี่มี เหนื่อยไหม
ตัวจูงอ่ะ
อ้าว พี่มิ
ทำไมต้องให้จูงอ่ะ
กิ้งละพี่มิกิ้งเลย
ไม่เดินเอง
ไป พ่ออยู่ไหน พ่อไปไหนนู่นไหน
รถเหรอ บ้านเหรอ
ใช่ ปกติมันขึ้นไปข้างบน
นี่ ที่ หางปูดหมดแล้วเมซอน้
โอ มันจะกัดฉันไหม โอ้
ที่บ่อเรามีนะ
อะไร
ท้าย ที่เด็กเขาขึ้นมา เห็นไหมเนี่ย
เหรอ
ตัวนึงอยู่ข้างล่าง
มันไม่กินกันเหรอ
ไอตัวนึงลอยอยู่ใกล้ๆเลย
มันก็น่าจะกินอยู่หรอกมั้งมันกินไม่ทัน
ใครเจอแบบนี้จะทำยังไง
เฮ้ยดูปากดูปากมันดิ เฮ้ย เต่าเห็นพี่เต่ายังลูกเห็นพี่เต่ายังลูกเห็นพี่เต่าไหม จะแย่งกินปลาแย่งปลากินปลา
เออ
ข้ามน้ำ
กินกินกิน เอา
ขามา
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อย่าอุ้ยอย่าทะเลาะกัน
จะกินไงแต่ไม่เข้าไม่ได้
เออ เออ เฮ้ย
ไว
ปล่อย
โดนไอตัวเล็กๆโดนไอตัวเล็ก
ปล่อยมัน
อุ้ย
ๆโดนไม่ได้
ใจ
ตกใจหมดเลย
เฮ้ย
มันจะกินใช่ไหม
ไอ้ตัวเล็กมากิน
มันจะพยายามกินใช่ไหม
ไอตัวเล็กมันดึงมากิน
ไม่เอาดีกว่า ลอยตัวเรื่อยๆดีกว่าเอาตัวนี้มาแทนตัวนี้มาแทน เฮ้ย
ปลาจระเข้ ไม่กินหรอก ตัวมันเล็ก อืม
ดูดนมอยู่ เหมือน
มันดูดนมมันดูดนมแม่มัน
เอามันขโมยกระดาษเช็ดชู่ดึงเล่นใหญ่เลย นู่นกระดาษเช็ดชู่ ข้างหลังก็มีรูป
ไปละ
ข้างหลังก็มีรูป มันดูดไปหญิง
ของใครน่ะ
นู่นนู่นหนูดูมันดูดูดูหนูตัวนู่น
ตายละช่างมัน
ดูมันเอากระดาษเช็ดชู่ไปกัดเล่นนะ
แล้วจะเอาไปทำไมกินไม่ได้
มันนึกว่ากินได้ไง
ดูตัวนี้ดูดนมแม่อยู่เอาไปแล้วไปแล้ว ว่าไงอันไหนแล้วตัวนี้ล่ะ
นู่นนู่นนู่นดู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 มันกินชาไข่มุก
โอ้
เอาแย่งกันแล้ว
แล้วตัวนี้กินอะไรเนี่ยตัวเนี้ย ฮะตัวนี้กินอะไร โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ถ่ายทันไหมถ่ายทันอันดับไหม
ก็ตกใจ
เห็นไหมเขาถึง
แล้วก็ตกใจ เดี๋ยวดูก่อนว่าติดหรือเปล่าโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
อะไรไหนบอกมา
ขึ้นเลยลูก
เฮ้ยช่วยกันเลย
ไปตามกันไปลูก ไป ช้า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 ไม่ต้องรีบ
เฮ้ย น่าจังเลย เมื่อยแขน
ใช่มันฝึกความอดทนลูก ถ้าใครหลุดมือก็ตกน้ำเลยถ้า
พี่ฟี่อายุเท่าไหร่แล้วนี่โตเท่าพี่มีละ
ก็จะหงายหลังตกขี้โคลนไปเลย
6ใช่ไหม
โตสูง
หกหก
ข้างล่างก็จะมีจระเข้ด้วย
หกเท่ากัน แต่เอมี่น่าจะโตกว่าหน่อยที่ลูก
เขาก็จะงับ
ขึ้นได้ไหม you can climb
มานี่เร็ว
เอา
อย่าพากันวิ่งไปเอ็ม
น้องตาม
อันนี้ไปแล้วขึ้นไปแล้วไง
น้องตาม
ว้าวยอดอร่อย ไม่ผิดหวังที่รอ อร่อยมากอร่อยมาก
สมกับราคาเนาะ
สมกับที่รอ ราคามันอยู่แล้วมี
ราคาอยู่แล้ว
อ่ะ
อันดากินอะไรดูดิอันดาชอบกินอะไรเนี่ย
ฮะ เฮ้เด คนนี้กินอะไรคะ
แต่ไปกินอยู่ที่เกาะนะ
กินอะไรลูก
ปลา
คนสวยของแม่กินอะไรคะ ทอดมันกุ้ง ทอด ค่ะ กว่าจะได้กินค่ะ
ของเราครบหรือยังเนี่ย
ยัง
ยังอะไรขาดอะไรอีกอย่างนึง
ขอหน่อยได้ไหมคะ
มีอะไร
ขาดอะไร อ๋อกุ้งไอปูม้าอบวุ้นเส้น
อืม
<laughs> ยังไม่ครบ
จำได้
เนี่ยหอย เอานี่ใส่นี่
โอ้ยใหญ่
นี่คือวิธีการกิน
อย่าไปจับเดี๋ยวมันจะเปี้ยนมือตามมือหลก
หอย
ใส่พริกเผานิดนึงนะคะ แล้วก็ หอมเจียว มะนาว
อืม
เนี่ยมานั่งมาสาวมาจีบมานั่งกดมือถือ
แล้วก็ น้ำจิ้ม
สังคมยุคใหม่
หมดไหมเนี่ย ตัวใหญ่อยู่
ต้องตักไหมเออ
ทำด้วยเฮ้ยใส่นี่ด้วยนี่
อ่า
เศษ
โอ้โห
อุ้ยอะไรเนี่ย ไขมันป่ะอร่อยแล้วนะ
คำละ 80 ค่ะคำ นี่คือคำละ80เนาะ
เนี่ย
อะไร
หนังมันนั่นน่ะ
หนังเลยเปลือก
ใช่ป่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เผือกเหรอ เอาเหรอ
เดินเหวี่ยงแขนข้างเดียวเนี่ยคือ ฮะ คือยังไงเนี่ย อุ้ย crocodile
ว้ายจระเข้
crocodile
ไม่ใช่ของจริงแน่นะ อาจจะเป็นของปลอมอ้อของปลอม แล้วก็ของจริงด้วย เป้
อืม ว้าววันดา Scare I'm so scared. ไหนใครเห็นปลาฉลามแล้วร้องเพลง Baby Shark Baby Shark จุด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  Baby Shark จุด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  Baby Shark จุดจุดจุด Baby Shark จุดจุดจุด อืมนะไว้ อะไรครับ ออกโทพุสไหม ใช่ไหม วิ่งวิ่งวิ่งอย่าระวังล้มระวังล้มระวังล้ม เต่าเธอเธอ โอ้ ยืนดูนี่ดูอะไร ดูเป็นไหม ไม่สนใจเต่าเลย เดินตาม
จระเข้
เป็นโรงหนังเลย เป็นแบบโรงหนัง นั่งดูปลา อ้วนไปไหนแล้วอ้วน อ้วนหาย ไปไหน อ๋ออยู่นี่ โอ้โห
เอาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็วเลยได้ฉากแล้ว
เออ
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายหน่อยให้หญิงถ่ายให้
ไออันดา อามิ ตื่นเต้นไหมลูกตัวอะไรอะคะทำไมตัวใหญ่จัง
เยอะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ทั้งเลยอ่ะโอ้ ดูมือดูมืออ่ะดูมือ ดูตัวมันใหญ่กว่า
ใช่
ตัวละคนอ่ะใหญ่กว่าคน อันดามันมากินอันดาหรือเปล่าเนาะงับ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  เออ เอองับหัวงับหัวอันดาละ
รับหัวรับหัว
งับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ชอบ โอ้
ไหนปลาการ์ตูนอยู่ไหน
แม่มานี่แล้วหนูพาไปเที่ยว
มีดูปลาการ์ตูนมันวิ่งอยู่ในดอกไม้ทำไม มันกำลังเล่นซนกันอยู่มันกำลังนึกว่ามันวิ่งอยู่ในดอกทุ่งดอกลาเวนเดอร์
แม่มานี่แล้ว
เออ เอ
สวยเนาะ
เออ
อันนั้นก็สวยเนี่ยเลี้ยงสวยเนี่ยเลี้ยงถ่ายว่าสวยเนาะ
อ่า โอ้อันดา
อุ้ยปลาดาวมีเหรอ
โอ้ ปลาดาวนี่ starfish starfish
ยา
ปลาดาว
เคยบอกหลายที่แล้วดูแต่ตา
ดูอะไร
ของบางอย่างมันอันตรายไม่ใช่สิ่งที่หนู ใส่ไม่มีคอ
อืม ว้าว ปลาอะไรมั่งนะ โน่นนี่ เยอะแยะไปหมด โอ้ เอ้าเอมมี่คืออะไร
เอ็มถอยก่อน
Jellyfish
เอามือถอยก่อน
ว้าว
Jellyfish
เอามือถือออกก่อน เอามือถือถอยก่อน มองแสงสวย สวย
ดูกล้องนี่
อ๋อเปลี่ยน
ตื่นเต้นนะเว้
เป็นสีแดง
โอ้
เป็นสีขาวแล้วไว้ ว้าว
แมงกะพรุนหัวกลับ แมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกส แมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกส ว้าว นี่มันกระดุกกระดุกกระดุก
妈妈，
ว้าว
ไหนอะ
มันคือแมงกะพรุนใช่ไหมคะ แมงกะพรุนเรือรบโปรตุเกสเนี่ย อันนี้แมงกะพรุนหัวกลับ อันนี้ แมงกะพรุนพระจันทร์อยู่ในตู้ ว้าว โอ้ ว้าวอันดา jellyfish jellyfish โอ้ นี่ก็แมงกะพรุนถ้วยสีเหรอ แมงกะพรุนถ้วยสี ว้าว สวยจริงๆอ่ะ
อยากลงอีกเหรอ อ๋อ อยากให้อุ้มลงอีกใช่ไหมลงน้ำอ่ะ ลงคนเดียวไม่กล้าลงหรอก โอ้ยสนุกเลย สนุกเลยพี่ฟี่กับพี่เอมมี่สนุกเลย ดาเล่นทรายได้แต่ไม่กล้าลงน้ำ เนี่ยต้องมีคนอุ้ม ว้าว เอา ไหนดูนะเด็กซีสนุกเปล่าว้า ซี่ซี่อ๋อซี่ซี่ทะเลใช่ไหม น้ำ <laughs> เอาโต๊ะนี้กินอะไรกันโต๊ะเนี้ย น้ำแดงน้ำแดง อ่ะน้ำแดง องุ่น เนี่ย คู่นี้ก็สวีทกัน ลูกมีคนเลี้ยงแล้ว
นี่ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เด็กๆเล่นน้ำริมทะเล